สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมในทางช่องวัตถุมงคลหนึ่งหกแปดนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะครับ
ถ้าหากท่านใดนะครับผมเพิ่งผ่านเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดปุ่มไลค์นะครับผมกดปุ่มติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับผมจากทางช่องนะครับ แล้วก็นะครับผมถ้าหากท่านใดดูแล้วชอบใจสนใจเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับส่วนเบอร์โทรศัพท์มือถือของผมจะมีเบอร์เดียวเบอร์เดิมเท่านั้นเลยนะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับ สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมหรือว่าจะใช้เพิ่มเพื่อนใน ไลน์ แอดมาก็ได้นะครับ แล้วก็ขั้นตอนนะครับผม การเช่าบูชาจากทางช่องก็เหมือนเดิมทุกๆ อี พี เลยนะครับผมเหมือนเดิมทุกๆ อี พี เลยนะครับผม ก็ท่านใดขั้นตอนแรกเลยนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจก่อนได้เลยนะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับผมให้พี่ๆจำหมายเลขขององค์พระนะครับพระแต่ละองค์จะมีหมายเลขประจำองค์นะครับผมจะเรียงไปตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งไปจนถึงหมายเลขที่ยี่สิบห้าเลยนะครับ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมให้พี่ๆแจ้งเป็น อี พี นะครับพี่ๆชื่อของ อี พี นะครับผมก็จะเป็นชื่อของคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมก็จะเขียนหมายเลขไว้ตรงนั้นเลยนะครับผมจะเขียนว่า อี พี แล้วก็ตามท้ายด้วยหมายเลขนะครับ ก็ถ้าเอามาสรุปรวมกันแล้วนะครับผมพี่ๆดูให้ชอบดูให้ถูกใจก่อนนะครับผมแล้วก็แจ้งเป็นหมายเลขขององค์พระนะครับผมแล้วก็ตามท้ายด้วย อี พี นะครับเพียงเท่านี้ผมก็จะทราบทันทีเลยนะครับผมว่าพี่ๆสนใจเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะครับในรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมอันนี้นะครับผมก็จะเป็น เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมนี่นะครับผมเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับผมวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ จะเป็นเหรียญนะครับผมปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผมต่อโค้ดกรรมการนะครับองค์นี้ผมได้มาพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ สำหรับหมายเลขที่หนึ่งนะครับผมใน อี พี นี้นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมนี่นะครับต่อโค้ดกรรมการนะครับผมวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับผมมีพร้อมรอยจานเดิมๆแบบนี้เลยครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆในราคา เจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมเนี่ยนะครับจะเป็นเหรียญปีพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผมเนี่ยนะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับรูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมนะครับผมสามารถทักมาพูดคุยหรือว่าโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับผมพี่ๆสะดวกแบบไหนก็สามารถติดต่อมาแบบนั้นได้เลยนะครับ ขออนุญาตเก็บสักครู่นะครับผม อันนี้ผมได้มาสภาพไหนก็แบ่งปันให้ในสภาพนั้นเลยนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเจ้าของเดิมแกนำไปเลี่ยมทองหรือว่าเลี่ยมเงินไว้นะครับพี่ๆแต่ผมได้มาพร้อมกับกรอบแบบนี้เลยนะครับผมรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สองแล้วนะครับ ในรายการที่สององค์นี้นะครับผมก็จะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงนะครับ สำหรับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงในรายการที่สององค์นี้นะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมเลยนะครับสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ พี่ๆสนใจอย่างไรสามารถสอบถามรูปภาพเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับผมทุกรายการใน ของทางช่องวัตถุมงคลสีทิศนี้นะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆรับประกันทุกองค์เลยนะครับผมพี่ๆท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วจะได้รับพระตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับ รายการที่สองที่แบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการถัดมาเป็นรายการที่สามแล้วนะครับ สำหรับรายการที่สามนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญพระครูวิมลคุณากรนะครับผมหรือว่าเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านั่นเองนะครับผมอยู่ในพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยครับ หมายเลขที่สามองค์นี้นะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมเป็นเหรียญปีพศสองสี่หกหกนะครับ แบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมนี่นะครับสภาพสวยสดงดงามแบบนี้นะครับผม แปดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานี้เลยนะครับแปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ สวยสดงดงามแบบนี้นะครับพี่ๆนี่นะครับผม ชมให้ชอบชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมรูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมทุกรายการเลยนะครับรายการที่สามนี้แบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม รายการถัดมาจะเป็นรายการที่สี่แล้วนะครับในรายการที่สี่องค์นี้นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมวัดใหม่อมตรสนะครับผมพระสมเด็จวัดใหม่อมตรสหมายเลขที่สี่องค์นี้นะครับ นี่นะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผมสำหรับรายการที่สี่นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมวันนี้เป็นรายการที่สี่นะครับผมใน อี พี นี้นะครับ วัดใหม่อมตรสนะครับผมนี่นะครับผมด้านหลังจะชัดๆแบบนี้เลยครับพี่ๆเนื้อหามวลสาร เก่าๆเดิมๆเลยนะครับผมรายการที่สี่นี่แบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ห้าแล้วนะครับผมในรายการที่ห้านี้นะครับผมก็จะเป็น พระ ศิวลีนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมเป็นพระศิวลีหลวงปู่โต๊ะนะครับ อันนี้ผมได้มาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่ห้านะครับผมพระศิวลีหลวงปู่โต๊ะองค์นี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำออกมาจากกล่องให้พี่ๆได้รับชมกันสักครู่นะครับผม สำหรับรายการนี้นะครับผมในรายการที่ห้าองค์นี้นะครับพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับผมผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับ ห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับผมสำหรับพระศิวลีนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผม นี่นะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นอักขระว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับผมแล้วก็จะเป็นหลังยันตรีนสิงเหนะครับผม นี่นะครับผมสวยสดงดงามแบบนี้นะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมพี่ๆสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับผมสำหรับรายการที่ห้าใน อี พี นี้นะครับขออภัยด้วยนะครับผมถ้าหากว่ามือผมไปโดนกล้องอย่างไรนะครับผมต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับ นี่นะครับผมนี่เป็นรายการที่ห้านะครับผม สำหรับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่หกแล้วนะครับผม ในรายการที่หกนี้นะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าพระสมเด็จอะไรนะครับพี่ๆนี่นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นพิมพ์ขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะหรือเปล่านะครับพี่ๆนี่นะครับผมรายการที่หกนี้นะครับหรือว่าท่านใดทราบข้อมูลก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผม นี่นะครับ หรือว่าสมเด็จหลวงปู่ภูหรือเปล่านะครับผม พี่ๆท่านใดทราบข้อมูลก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้เลยนะครับสำหรับรายการที่หกองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันแปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมผิวเดิมๆเลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมในรายการที่หกองค์นี้นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม ถ้าได้สนใจสามารถสอบถามขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับนี่นะครับ ลงกล้องให้ดูอย่างชัดๆเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่เจ็ดแล้วนะครับผมในรายการที่เจ็ดองค์นี้นะครับผมก็จะเป็น พระหลวงปู่โต๊ะนะครับผมจะเป็นเหรียญปู่โต๊ะนะครับเป็นเหรียญรุ่นพัดยศนะครับผมนี่นะครับ เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับพร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่เจ็ดองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ หน้าหลวงพ่อคมชัดเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับพระสังวราวิมลเถรนะครับผมหรือว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดูฉิมพีนั่นเองนะครับผมนี่นะครับพร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับอายุครบแปดสิบเก้าปีนะครับผมขึ้นแปดค่ำ เดือนห้านะครับผมปีพศสองห้าหนึ่งแปดนะครับสวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคา หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่แปดแล้วนะครับผม สำหรับรายการที่แปดนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดเปิดโลกนะครับอันนี้จะเป็นพระพรหมปัญโยนะครับผมหรือว่าหลวงปู่ดูวัดสระแกนะครับผมจังหวัดอยุธยาปลุกเสกนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับผม สำหรับรายการที่แปดองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเปิดโลกนะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับผมหลวงปู่ดูวัดสระแกปลุกเสกนะครับผมนี่นะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่เก้าแล้วนะครับผมในรายการที่เก้านี้จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อคูณปาริสุทโธนะครับผมเหรียญหลวงพ่อคูณปาริสุทโธนะครับ เป็นรุ่นสร้างบารมีปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับผมอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผม สำหรับหมายเลขที่เก้าองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับ หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับสภาพพร้อมรอยจานเดิมๆเลยนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญรุ่นสร้างบารมีปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับหลวงพ่อคูณปาริสุทโธนะครับผมวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับผมนี่นะครับ รุ่นที่นิยมที่สุดของหลวงพ่อคูณแล้วนะครับผม สวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคา หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการที่เก้าใน อี พี นี้นะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบแล้วนะครับผม สำหรับรายการที่สิบนี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญระฆังนะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับผมรายการที่สิบองค์นี้นะครับ หมายเลขที่สิบนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันแปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับนี่นะครับอักขระว่าเกษมเขมโกลนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ รายการที่สิบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันเท่านั้นนะครับผมแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับ จะส่งให้ฟรีเลยนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สิบห้าเมษายนนะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับที่ระลึกนะครับผมสำนักสุสานไตรรักษ์นะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันแปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมในรายการที่สิบเอ็ดนี้นะครับผมก็จะเป็น พระสมเด็จแหวกม่านนะครับผมพระสมเด็จพิมพ์แหวกม่านนะครับหลวงพ่อโกเอ่อหลวงพ่อกวยชุตินาธาโรนะครับผมวัดราคาวัดโคสิตารามนะครับผมนี่นะครับ ผมได้มาพร้อมกับกล่องกำมะหยี่สีเขียวแบบนี้เลยครับพี่ๆเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับสำหรับนะครับผมพระสมเด็จแหวกม่านนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผม วัดโคสิตารามรายการที่สิบเอ็ดองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับ ให้ในราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ถ้าหากท่านใดสนใจก็อย่าลืมแจ้งเป็นหมายเลขแล้วก็ตามท้ายด้วย อี พี ด้วยนะครับนี่นะครับสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมพระสมเด็จแหวกม่านนะครับ สภาพสวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ รูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมกันนะครับผมอย่าลืมติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันตรงไลน์แอดด้านบนนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับรายการที่สิบเอ็ดนี้นะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ พร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม รายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบสองแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่สิบสองนี้นะครับผมก็จะเป็นพระผงของขวัญนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนั่นเองนะครับ หมายเลขที่สิบสององค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผม สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมท่านใดสนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมนี่นะครับพร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆพระผงของขวัญนะครับผมหมายเลขที่สิบสองนะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผม รายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบสามแล้วนะครับผม สำหรับรายการที่สิบสามองค์นี้นะครับผมก็จะเป็น พระหลวงพ่อปานนะครับผมพิมพ์ขี่ไก่นะครับพระหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หางพวงนะครับผมนี่นะครับพร้อมเลี่ยมสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะครับผมเจ้าของเดิมแกนำไปเลี่ยมเก็บผิวไว้นะครับสำหรับรายการที่สิบสามองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ พี่ๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม แปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ พระหลวงพ่อปานนะครับผมพิมพ์ขี่ไก่หางพวงนะครับนิยมสุดเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถโทรสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบสี่แล้วนะครับผมในรายการที่สิบสี่นะครับอันนี้จะเป็นพระหลวงพ่อทวดนะครับผมเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อทวดนะครับนี่นะครับผม รายการที่สิบสี่องค์นี้นะครับผมผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมนี่นะครับสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม อันนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมน่าจะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับหมายเลขที่สิบสี่นะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับอันนี้ตรงใต้ฐานก็จะมีเอ่อน่าจะเป็น รอยจานนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมพร้อมเลี่ยมเลยนะครับแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม แบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบห้าแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่สิบห้าองค์นี้นะครับผมก็จะเป็นพระปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับผมพระปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดูฉิมพีนะครับผมพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับพี่ๆ ท่านใดชมแล้วชอบใจรายการไหนก็อย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นรายการที่สิบห้าแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ พระปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดูฉิมพีนะครับผมพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม อักขระว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเห็นไหมครับ รายการที่สิบห้านะครับผมใน อี พี นี้นะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา ห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นใต้ฐานนะครับผมขององค์พระนะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยครับพี่ๆองค์นี้ถือว่าสวยสมบูรณ์มากๆนะครับฝังตะกรุดตรงใต้ฐานด้วยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบห้านะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ขออนุญาตเก็บสักครู่นะครับผม รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบหกแล้วนะครับผมในรายการที่สิบหกนะครับจะเป็นพระปิดตานะครับผมพระปิดตายันยุ่งนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ พระปิดตายันยุ่งหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมหมายเลขที่สิบหกรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม แบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับสวยสดงดงามแบบนี้เลยครับพี่ๆนี่นะครับผม ผิวเดิมๆเลยนะครับผมนี่นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ รูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมกันนะครับผมอย่าลืมทักมาพูดคุยทักมาสอบถามกันได้นะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดนะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรศัพท์มือถือก็เป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับสำหรับรายการที่ สิบหก นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา หกร้อย บาทเท่านั้นเลยนะครับผม รายการถัดมาจะเป็นรายการที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับผม สำหรับรายการที่ สิบเจ็ด องค์นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญคุณแม่บุญเรือนนะครับผมโต้งบุญเติมนะครับผมนี่ครับ เป็นเหรียญคุณแม่บุญเรือนหรือว่าแม่ชีบุญเรือนนั่นเองนะครับ พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับนะครับผมในรายการที่ สิบเจ็ด องค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา หกร้อย บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปัน หกร้อย บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ คุณแม่บุญเรือนโต้งบุญเติมนะครับผมสวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ อันนี้จะเป็นหมายเลขที่ สิบเจ็ด นะครับพี่ๆอย่าจำสลับหมายเลขกันนะครับ ชื่อ อี พี ก็สามารถดูได้ตรงชื่อของวิดีโอได้เลยนะครับผม สวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา หกร้อย บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปัน หกร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ สิบแปด แล้วนะครับผมในรายการที่ สิบแปด องค์นี้นะครับก็จะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่หมุนทิตาสีโรนะครับผมเหรียญเสมาหลวงปู่หมุนนะครับผมในรายการที่ สิบแปด นี้นะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมนี่นะครับแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา แปดร้อย บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ต่อโค้ดคำว่ามีนะครับผมนี่ครับ เหรียญเสมาหลวงปู่หมุนนะครับผมทิตาสีโรนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ รูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมกันนะครับผมอย่าลืมทักมาพูดคุยทักมาสอบถามกันได้นะครับ หลวงปู่หมุนทิตาสีโรนะครับผมอายุหนึ่งร้อยหกปีนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับผมวัดบ้านจานนะครับอำเภอกันทรารมนะครับผมจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมนี่ครับ สวยสดงดงามเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับสีผิวจริงๆจะเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเวลาลงกล้องแสงอาจจะสะท้อนหน่อยนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบเก้าแล้วนะครับผมในรายการที่สิบเก้านี้นะครับผมจะเป็นเหรียญล้อแม็กนะครับผมเหรียญล้อแม็กหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดูฉิมพีนะครับรายการที่สิบเก้าองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญล้อแม็กนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดูฉิมพีนะครับผมหรือว่า พระครู วิริยกิตตินั่นเองนะครับผมหรือว่าพระครูสังวราวิมลเถรนั่นเองนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับผม นี่นะครับผมรายการที่สิบเก้านะครับผมใน อี พี นี้นะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสวยสดงดงามแบบนี้เลยครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่ยี่สิบแล้วนะครับผม สำหรับรายการที่ยี่สิบองค์นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญอายุยืนนะครับหลวงปู่หมุนนะครับผมนี่นะครับอ๋อเหรียญอายุยืนหลวงปู่ศรีนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ปีพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผมเหรียญอายุยืนนะครับผมรายการที่ยี่สิบองค์นี้นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมนี่นะครับผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมเหรียญอายุยืนนะครับแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจได้เลยนะครับผมหลวงปู่ศรีนะครับ อายุหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีนะครับผมนี่นะครับวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ นี่ครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม รายการถัดมาจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผม สำหรับรายการที่ยี่สิบเอ็ดองค์นี้นะครับผมจะเป็นที่ระลึกนะครับผมทำงานเอ่อทำบุญนะครับผมอายุเก้าสิบสองปีนะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ ของพระสังวรวิมลเถรนะครับผมหรือว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนั่นเองนะครับผม องค์นี้ก็จะเป็นพระปิดตาตุ๊กตาเล็กนะครับผมของหลวงปู่โต๊ะนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันสักครู่นะครับผม เป็นพระปิดตาตุ๊กตาเล็กของหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมนี่นะครับใน อี พี นี้นะครับ สำหรับนะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับ ให้ในราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมสำหรับพระปิดตาตุ๊กตาเล็กหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่นะครับ ลงกล้องให้ดูอย่างชัดๆเลยนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม รายการที่ยี่สิบเอ็ดองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา ห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผม ผิวเดิมๆเลยนะครับพี่ๆผมได้มาพร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับด้านล่างจะเป็นฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะครับผมนี่นะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับผม ขออนุญาตเก็บสักครู่นะครับผม สำหรับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ ยี่สิบสอง แล้วนะครับผมในรายการที่ ยี่สิบสอง องค์นี้นะครับผมก็จะเป็นพระนะครับผม นางพญานะครับผมกรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขที่ ยี่สิบสอง องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระนางพญานะครับผมเนี่ยครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมนี่ครับ รับประกันทุกองค์เลยนะครับผมท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วจะได้รับพระ ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผม อันนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบสอง แล้วนะครับผมพระนางพญานะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับผมในรายการที่ ยี่สิบสาม องค์นี้นะครับผมก็จะเป็น เหรียญหลวงพ่อคูณปาริสุทโธนะครับผมเป็นเหรียญปีหนึ่งสองเป็นรุ่นแรกนะครับผมนี่นะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อคูณนั่นเองนะครับผมมีรอยจานเดิมๆเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่ ยี่สิบสาม องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมนี่นะครับ รอยจานเดิมๆเลยครับผมแล้วก็จะมีเส้นสายฝนวิ่งด้วยนะครับผมนี่ครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับผมวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันแปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวลงกล้องให้ดูชัดๆเลยนะครับผม นี่นะครับผม รอยจานเดิมๆเลยนะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นรายการที่ ยี่สิบสาม นะครับผมใน อี พี นี้เลยนะครับ ปีพศสองห้าหนึ่งสองนะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยครับผมนี่นะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปัน แปดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม สวยๆเดิมๆเลยนะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับผมในรายการที่ ยี่สิบสี่ องค์นี้นะครับผมก็จะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดูฉิมพีนะครับ ในรายการที่ ยี่สิบสี่ องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปัน ให้ในราคา เก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ เป็นพิมพ์จัมโบ้สองนะครับผมนี่นะครับผมเนื้อก้นครกนะครับแบ่งปันให้ในราคา เก้าร้อย บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สวยสดงดงามแบบนี้เลยครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม พี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ นิ้วมือคมชัดเลยนะครับพี่ๆนิ้วเท้าคมชัดนะครับ แบ่งปันให้ในราคา เก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดูฉิมพีนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันสุกิติมานะครับผมหรือว่าหลังยันดวงใหญ่นั่นเองนะครับผมครบครบเต็มเต็มเลยนะครับผม นี่นะครับผมพร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับแบ่งปันให้ในราคา เก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับรายการถัดมาจะเป็นรายการสุดท้ายของใน อี พี นี้แล้วนะครับผมนี่นะครับ องค์นี้นะครับผมก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมพระสมเด็จนะครับ ในเนื้อองค์พระก็จะมีผงตะไบทองนะครับผมอยู่ในเนื้อด้วยนะครับผม รายการที่ ยี่สิบห้า องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา เจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม เป็นเนื้อผงตะไบทองนะครับผมของพระสมเด็จนะครับผมนี่นะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยครับพี่ๆนี่นะครับ แบ่งปันให้ในราคา เจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับผมพร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆเลี่ยมเก็บผิวไว้เลยนะครับเจ้าของเดิมแกนำไปเลี่ยมมานะครับผมแล้วก็ผมก็ได้ไปมีโอกาสไปเช่าบูชาแกมานะครับผมเนี่ยครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมเนี่ยนะครับพระสมเด็จนะครับผม องค์สุดท้ายของใน อี พี นี้แล้วนะครับผมรายการที่ ยี่สิบห้า นะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา เจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปัน เจ็ดร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายวิดีโอนี้แล้วนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับ แล้วก็นะครับผมถ้าหากดูแล้วชอบใจหรือว่าสนใจอยากเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรศัพท์มือถือของผมจะมีเบอร์เดียวเท่านั้นเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถยกหูนะครับผมโทรสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับพี่ๆแจ้งเป็นหมายเลขขององค์พระแล้วก็ตามท้ายด้วยชื่อของ อี พี ได้เลยนะครับผมจะมีชื่อ อี พี แต่ละ อี พี จะไม่ซ้ำกันเลยนะครับพี่ๆสามารถแจ้งหมายเลขแล้วก็ตามท้ายด้วย อี พี มาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ